ได้กินข้าวแล้วมันเอ๊ะ
เจ๊เอ๋
ยิงตาน้องซึ่งนี่ จุบน้องยิงจุบเจือนี่
เด็กน้อย
คล้ายกับน้องหนิงเชย
ใช่เลยแท้นะ ตาน้อง
ช่องแดดแท้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกของบ่าวพรเนาะพี่น้องเอ้ย สวัสดีและสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอก ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวบอย Channel ก็อยู่ที่เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเข้ามาเยี่ยมยามน้องหนิงและก็ลูกบ่าวพรนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ได้ยินข่าวว่ามีผู้ใหญ่ใจดีที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้บ่าวพรเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ทางเขาบ่าวบุญสาละวันนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ได้มาเยี่ยมมายาม ก็ได้มาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็ได้เข้ามาหาทางน้องเพิ่น ได้มาเยี่ยมมายามเนาะ ทางเฮาก็บ่ได้เข้ามาถ่ายน้องเพิ่นก็โดนพอสมควรแล้วเนาะ ก็ต้องมาอัปเดตวิถีชีวิตของน้องเพิ่นอยู่จั่งใดเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นก็ถือว่านานพอสมควรแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางครอบครัวเพิ่น แล้วก็มาเยี่ยมมายามลูกหลานนั่นแหละพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมมายามน้องน้อยหลานน้อยเนาะ ก็มาเบิ่งลูกบ่าวพรนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เข้ามาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ทาง FC หลายๆ คนก็อยากเบิ่งอยากชมเนาะพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบอยก็ได้มามื้อนี้ก็ได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็หลานน้อยเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ กับทางน้องหนิงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมวิถีชีวิตของน้องหนิง แต่ละมื้อแต่ละวันเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ วิถีชีวิตของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยกับทางน้องหนิงผู้ใดอยู่ด้านหลังเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย มื้อนี้เฮาก็มานาน้องหนิงคือเก่าเนาะ ก่อนแรกก็สบายดีกันเด้อน้องหนิง
สบายดี
มามื้อนี้ก็น้องหนิงมานาพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ได้ไปหาอยู่หากินหยังบ่คุมื้อ
ยังบ่ได้ไปมื้อนี้
ยังบ่ได้ไป
ยังเช้าอยู่เนาะ
ยังเช้าอยู่ติ กินแล้วบ่ข้าวเช้ามื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินข้าวเช้า
กินกับปิ้งปลา
ปิ้งปลา
โดย
ซื้อเอาบ่หรือว่าเอาในหนอง
เอาในหนองนะ มันขอนสะเอาว่า
<laughs> ปลาหยังคือปลาเข่งน้อยบ่หรือปลาคอน้อย
ปลาข้อปลาดุกนี่แหละ
ได้พอได้กินเนาะ
โดย
บัดนี้คือสิหมดคักแล้วบัด
เบิดแล้วบัดนี้
เหลือแต่ปีหน้าเอาแล้วเนาะ
แม่น
อยู่ไร่อยู่นากับไผมื้อนี้นะ
อยู่กับอีแม่อีพ่อแล้วก็หลานน้อยหั้นแหละ
เอื้อยทางเอื้อยทางพี่อ้ายไปทางใดจ้ะ
เพิ่นเข้ามาบ้าน
อ๋อเพิ่นเข้ามาบ้าน ทางอ้ายพรบ่ได้โทรมาบ่คุมื้อนี้
โทรมาอยู่ยังแต่มื้อนี้แหละบ่ได้โทร
อ๋อแต่เก่าเพิ่นก็โทรมาคุมื้อ
โดย
ใช้ได้ยินข่าวคือว่ามีคนเฮ็ดเฮือนให้อ้ายพรบ่
แม่น
บ่แม่นเฮ็ดให้เจ้าบ่
บ่
อ๋อเลย อ๋อ
เฮ็ดให้นำกันได้อยู่นำกันได้ติน้องนี่
โดย
อยู่กันเนาะน้องหนิงบ่ได้อยู่นำกันแล้ว
<laughs> เพิ่นเฮ็ดให้อยู่หน้าพี่บ่
แม่นเฮ็ดอยู่นะ
เออ
จังห้องเลยน้องหนิงคิดว่า
ประมาณ2ห้อง3ห้องนี่มั้ง
น้องหนิงก็ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
จังห้องพี่น้องประมาณ2ห้อง เป็นเฮือนแบบใดสไตล์แบบใดน้องหนิง รู้จักอยู่บ่
บ่ฮู้ <laughs>
โมเดิร์นบ่
แม่นอาจจะบ่เล่นพู้นแหละ
อ๋อ พวกเสาพวกหยังมาเรียบร้อยแล้วบอกหยัง
บอกแล้วยังสาวน่ะมาแล้ว
เสามาแล้วทรายมาแล้ว
โดย
ทางไหนสั่งมาให้
ทาง บ่าวบุญสารวัตรเพิ่น
โอ้ทางบ่บุญสารวัตร
โดย
เด้อ เนาะเพิ่นก็ได้สั่งของมาให้ทางบ่าวพร ดีใจเนาะน้องหนิงดีใจว่าเจ้าก็ได้
โดยก็ดีใจอยู่
บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคนสิมาเฮ็ดเฮือนให้เนาะ
แม่น
ใครบ่ดีใจเลย เฮ็ดอยู่นานี่ก็ มีพื้นมีไผแล้วบ่ว่าไผบ่มีแล้วเนาะ
บ่มี
เพิ่นสิเฮ็ดมื้อใดเพิ่นสิตั้งเสามื้อใด
ยังบ่ฮู้นำเพิ่น
ยังบ่ฮู้เลยบ่
เพิ่นยังหามื้อ
หามื้อหาวันอยู่เนาะ ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ทางน้องหนิงนี่ก็อยู่แต่ นากับเพื่อนส่วนหลายก็อยู่แต่นาหลายกว่าเนาะ
โดย
ได้ยินข่าวว่าไปหาไข่มดแดงเก่งอีหลีบ่ ฮะ
ยังแต่มื้อแรกบ่ได้ไปนี่
บ่ย่านมันครบบ่มดแดง
ก็ย้านอยู่
เจ็บอยู่บ่มดแดงครบ
เจ็บมันได้เนาะ
ย่านวะ มดแดงครบบ่เจ็บ แบบว่าเฮามีแนวป้องกันมันอยู่บ่เอาไปหามัน
บ่มี
มันมีแบบไปแบบ ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ไปสู่มาแล้ว
แม่น
คือว่านะไปหาไก่บ่แถวนี้ก็ได้
หาแถบหน้านี่แหละ ไปไกลก็ย้านแน่เนาะ
ไปหามื้อหนึ่งนี่ได้ประมาณจักถ้วยแล้วน้องหนึ่งก็หลาย
เทื่อก็ได้ถ้วยหนึง
ส่วนหนึ่ง
เลย
แบบว่าเอามากินบ่หรือมาขาย
มากิน
ส่วนหลายสิเอามากินเนาะ หังมันก็ คือสิบ่ใหญ่ไปได้ดอกเนาะก็ว่าได้ประมาณนี้
ทั้งน้อยทั้งใหญ่หั้นแหละ
ไปทางคู่มือมันก็มีคู่มือเนาะหมดแดงก็ได้ หาแต่หมดแดงนี่แหละกินเนาะแต่ละมื้อก็ได้
แม่น
หมดแตงมันจุนี่หมดแล้วเนาะป่านนี้
หมดแล้ว
เหลือแต่สวนพี่น้องเลย ทางน้องนี่ก็ได้ แบบว่า มาอยู่นานี่ก็ หาอยู่หากินก็มีแต่หมดแดงนี่แหละเนาะก็ จำนั้น ส่วนหลายก็บ่ได้ไปทางใด
แม่นหาแต่มดแดง
บ่ได้ไปลิ้นไปเที่ยวทางใดบ่
บ่ได้ไป
เคยไปอยู่บ่ล่ะ
เคยไปแต่หลนแหละ
ไปที่ไหนไปเซโนนี่
<laughs>
ทางน้องนิ่งไปเที่ยวเซโนไปกับไผไปกับเอื้อยบ่
ไปกับเพื่อน
เจ้าก็เลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่บ่
เลี้ยงอยู่ก็บ่ได้
ฮอดแล้วบ่10โต
ฮอด
ฮอดเลย ใหญ่เลย
ยัง
<laughs> น้องนิ่งกระดุขยันหมั่นเพียรพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไก่บ่ได้เลี้ยงหมูน้อยบ่เจ้า
บ่มีหมู <laughs> บ่ได้ซื้อมาเลี้ยง
ว้า ก็อยากเลี้ยงอยู่เนาะ
เลย
แต่บ่ได้ซื้อ ข้าวน้ำจำปาก็ยังพอได้กินอยู่เลยหมดแต่บ่หรือว่ายัง
ยัง
ยังพอได้กินอยู่เนาะ
เลย
ไผจะชวนหลายนอนนาเจ้า
เอื้อยกับพี่อ้ายนั่นแหละ
ส่วนหลายเจ้านอนเฮือนกับไผแม่พ่อ
แม่นเมื่อคืนนี้อีแม่แล้วก็นอนนา
นอนนา
เลย
หลานน้อยก็นอนนาบ่
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ได้ห้องบ่คุมื้อ
บ่ได้ให้ปานใด
โอ้เพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็แบบ สงสัยก็กินนมก็เก่งอยู่บ่
กินนมน่ะเก่ง <laughs> ข้าวน่ะเพิ่นบ่ค่อยกินปานใด
มื้อละจัก โอ้มื้อละจักเต้าส่วนหลาย
เทื่อก็เพิ่นกินเต้าหนึ่งก็เกือบเบิดพู้นแหละ
เต้ายาวบ่หรือเต้าสั้น
ก็ยาวอยู่
มื้อหนึ่งเบิดเต้าหนึ่งบ่
แม่นก็เพิ่นกินดุ
ก็ถือว่า ธรรมดาอยู่
ธรรมดาเด้เนาะ
ตอนคิดว่ามื้อละ2-3เต้านี่ถือว่ากินเก่งเนี่ยนี่ก็ธรรมดาถือว่าเพิ่นก็ บ่กินเก่งไปได้ก็ธรรมดาแบบว่า ตอนนี้เพิ่นนอนบ่
แม่นเพิ่นนอน
ได้อยู่แล้วเพิ่นบ่ได้ให้บ่ได้ฮ้องเพิ่นนอนอยู่เถียงนี่บ่หรือเถียงผู้
นอนอยู่เถียงน้อยหั่น
อ๋อเถียงนี่เพิ่นบ่ได้นอน
แม่น
ไผพ่อบ่อยู่พุ่น
พ่อกับแม่
อ่ะกินนี่ขึ้นแล้วยากบ่เพิ่นบ่แม่น
เรามาแล้ว
โอ้ ที่ว่าเราย่างไปใหญ่งัวดอก งัวกับมีจักโตตอน
สองโต
สองโต นี่ก็ได้พี่น้องเลยเนาะ มามื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามน้องหนิงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถึงไร่ถึงนาเพิ่นคือเก่าเฮาก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ตั้งโดนนั่นแหละ จนน้องหนิงสิจำชื่อบ่ได้แล้วน่ะแต่ละคนก็ได้ จำได้อยู่บ่น้องหนิงชื่อแต่ละคนก็ได้
จำได้
โอ้คิดว่าลืมคือกันดอก
<laughs> ยังบ่ลืมได้
คิดว่า ทางอ้ายๆเขาบ่ได้เข้ามาหาก็ย้านว่าลืมเลยเนาะ น้องหนิงก็ได้พี่น้องเอ้ย เข้ามาก็ยังคือเก่าน้องหนิงก็ได้ยังบ่เปลี่ยนแปลง <laughs> เปลี่ยนแต่ช่วงผมนี่แหละ <laughs> ไปเฮ็ดผมมาได้ใช้นี่
เฮ็ดแต่ลนนะ
อ๋อไปเฮ็ดอยู่ซิโนบ่
โดย
จักพันนะเฮ็ดเทื่อนึง
บ่แพงดอก
500-600นี่
แม่น
บ่ได้คิดอยากไปทำงานนะบ่เนี่ย
ก็อยากไปอยู่แต่เลี้ยงหลานช่วยอีแม่
อ๋อเลี้ยงหลานก่อน
โดย
รอหลานใหญ่ค่อยไปเนาะ
ยาก
แม่น
มันหลานเพิ่น ของแนวมีแต่น้องหนิงเอาติน้องหนิงบ่เพิ่นติดเจ้าได้บ่
โดย ก็ติดอยู่
ใหญ่มาในเอิ้นน้องหนิงนี่เป็นแม่ใช่ไหมบัด
แม่น
เจออีแม่ไปเบียกก็เอาท่าแล้ว
เพิ่นก็สิมีแต่
ก็สิให้ เอิ้นอยู่บ่ว่าแม่
เนาะเอาบ่เนาะ
ให้เอิ้น
อ๋อแม่หนิงแม่หนิงติ บ่ย่านเวลานำ เห็นผู้บ่าวมาเห็นว่ามี อ้าวเจ้ามีลูกของผู้ใดเอิ้นเขาแม่เอิ้นแม่อย่างซั่นบ่แม่นหลานเอิ้นแม่เห็นไหมจ๊ะ
เสียดีได้
<laughs> ย่านว่าอายผู้บ่าวเวลาผู้บ่าว
อายเฮ็ดซ่า
ย่านว่า <laughs> มวยฉับนี่มีลูกแล้วว่ะ บ่ว่าเนาะ บ่อายดอกเนาะ มันผิดนิสัย ย่านว่าบางคนห่วยบ่ให้เอิ้นไหน เจ้าเคยเห็นว่าแต่บางคนเขายังไม่ห่วยยัน ลูกหลานเอิ้นแม่อย่างซั่นอย่างซี่ก็มีไหนข้อยเห็นหลายคนอยู่ เพิ่นบ่อยากให้เอิ้นคือเอิ้นน้าสาวก็บ่อยากให้เอิ้นอยากให้เอิ้นเอื้อยเอิ้นอ้ายไปอย่างซั่นน่ะนะ ส่วนหลายฉันน้องหนิงนี่เอิ้นก็ช้างเนาะ ได้อยู่บ่น้องหนิง
ได้
ได้ เดี๋ยวว่าห่วยบัด แขกคนมาเลยเอิ้นแม่บัดแขกคนมาเลยให้หลาน <laughs> บ่ดอกเนาะว่าไปหยอกน้องหนิงซื่อๆพี่น้องเลยเพิ่นก็ให้เอิ้นอยู่เพิ่นเลี้ยง แต่อย่างน้อยก็น่าจะติดน้องหนิงนั่นแหละหลายกว่า ป้อนข้าวป้อนน้ำกับเจ้าบ่สลาย
แม่ แต่อีแม่บ่อยู่ก็เพิ่นอยากข้าวก็ป้อนเพิ่น
เจ้าก็ป้อนเป็นเนาะ
เป็นชินแหละ
เอาข้าวยังข้าวสิริเล็กข้าวกล่องนะว่ากินจักบวงส่วนหลาย
ข้าวกล้อง
ตัดกิน
เทื่อก็ 3-4 บ่วงนี่แหละ
มื้อหนึ่งสามคาบบ่ป้อนหรือว่ามื้อละสอง
เทื่อก็2-3
แล้วแต่เพิ่นเนาะคันว่าเพิ่นงอแงแน่กะสาม
แม่
เพิ่นกินแล้วก็นอนคือว่าเด็กน้อย ใหญ่มาพุ่นแหล้วสิดื้อคือน้องหนิงบ่แต่ยังน้อยหรือว่าแนวใด <laughs> โอ้ยคนใดเลี้ยงก็ติดคนนั้นนะส่วนหลาย มันอยาก นิสัยไปคือคนที่เลี้ยงได้ ชาวเห็นหลายคนเนาะกว่า เงียบเนาะน้องหนิงอยู่ในอยู่นาก็ได้
เงียบอยู่
อยู่ไห้ก็อยู่นาก็อยู่เฮือนตัวใดเงียบกว่ากัน
อยู่เฮือนเงียบ
อยู่เฮือนเงียบก็อยู่นาเนาะอยู่นายังว่า
เลย อยู่เฮือนแบบร้อนออกมานาว่ามีลมพัดมีเย็น
มีลมมีหยังเนาะมันก็สิง่ายกว่ามันก็สิเย็นนอนก็สบายมีห่มไม้ห่มตอก อยู่เฮือนก็มีแต่อยู่แต่ในเฮือนส่วนหลายก็ได้ สิลงตะลุมตะลางก็ เล็กๆน้อยๆนะ มีอยู่ว่าคนหมู่มาลินนำ
ก็มี
เจ้าก็เคยไปลินน้ำเขาอยู่บ่
เคย เพื่อนใกล้ๆกันนะ
แบบว่าหมู่แบบไกลๆนี่บ่มีแล้ว
บ่มี
ยันว่าหมู่ไกลๆพาไปลินหัดไปลินนี่
บ่ มีแต่หมู่ใกล้ๆนี่แหละ
บ่ได้ไป คุยกันลมกันเนาะเบิ่งโทรศัพท์เมื่อหัดกันได้
แม่
อันนี้แหละ เบิ่งโทรศัพท์ไปคุยกัน แซวผู้สาว บ่พื้นเรื่องผู้บ่าวอยู่บ่
ก็เว้าอยู่
ยันว่าเห็นในโทรศัพท์โอ้คนนี้คือหล่อแท้อย่างฉันอย่างซี่ เบิ่งซื่อๆเนาะ <laughs> คือ
คือว่าตามคือว่าหยังไง
ว่า เบิ่งโทรศัพท์อะไรน้องนี่เนาะพอบ่ได้เงาฟังเพลงไปนำ
โดย เบิ่ง TikTok หั้นแหละ
จะร้องเพลงอยู่บ่ใน TikTok เคยอยู่บ่
บ่
ยันว่าเฮ็ดถ่าย TikTok แล้วก็ร้องเพลงไปนำเต้นไปนำยันว่ามีอยู่บ่ล่ะเคยเฮ็ดอยู่บ่แบบนั้น
บ่เคยมีแต่เบิ่งซื่อๆนี่แหละ
บ่เคย เบิ่งซื่อๆกับถ่ายซื่อๆเจ้าก็เคยลงรูปเจ้าใน TikTok นี่ยังอยู่บ่
บ่เคยเอาลงก็ลบออก
อ้าวไผสิเห็นฉันมีคนติดตามเท่าใดแล้วใน TikTok ของมึง
บ่มีหาก็เอาลง
เอารูปยังลง
รูปตัวเองนี่แหละ
อ้าวใช่ว่าลบออกเลย
ลบออกแล้ว
จ้า <laughs> มันยามไหนจะมีคนติดตามหลายจะมี FC คือหมู่หลายจักเถื่อ มีแต่ลบออกลงแป๊บเดียวลบออกห้วยเขายังบ่ได้ทันเบิ่งเนาะ ยังบ่ได้เบิ่งแล้วนั้นลบออกแล้วทางน้องหนิง ต้นยมมันนี่หมากแล้วบ่น้องหนิง
มากแล้ว
น้องนิ้งขึ้น น้องนิ้งขึ้นแบบมันฮักแต่ว่าบ่วันมันเป็น
ว่า เจ้าขึ้นมันหักบ่น้องหนิง
ขึ้นไปอาบงามนะ
ต้นน้อยๆนี่นะ
แม่
เฉพาะเนาะตะกี้มันมีต้นใหญ่แล้ววะ
มีต้นใหญ่ต้นนึง
อ่ะมันมีสองต้นแล้ววะตะกี้
มีสองต้นต้นนั้น
กิ่งมันหัก น้องหนิงตัวน้อยๆนึงก็ขึ้นหักสำหรับป้าด ถือว่าต้นนี้บ่แข็ง ไม่ได้เลย น้องหนิงจ้ะ ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย แบบว่าเงียบ เนาะ <laughs> จัก มาหาน้องหนิงกันวันนี้กัน มีอากาศเย็นๆแบบสบาย น้องหนิง ยังคือเก่าก็ยังว่าบ่เก่งคือเก่าเนาะน้องหนิงก็ได้ <laughs> คนผู้เก่าก็ยังคือเก่าได้เรียนจักดีเด้อน้องหนิง
เว้าเก่งอยู่แล้วก็ปากนำอยู่ แต่ถามกันเนาะ
โอ้ย ถ้าได้ถามเลยนี่ แฮงถามบ่เป็นปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเฮาก็ได้เข้ามาหาน้องหนิงก็ จนน้องหนิงลืมชื่อพู้นแหละ จึงได้เข้ามาอีกทีหนึ่ง บัดนี้หาจักสิโดนส่ำใด บัดนี้คือสิได้เข้ามาหาน้องหนิงบ่อยอยู่ดอกเนาะ
เป็นย้อนหยัง จังว่าบ่อยบ่ เป็นย้อนหยัง มันใกล้ฮอดยามนาแล้วบ่
แม่น
มันไปไกลบ่ได้
มันไปไกลบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ใกล้ติบ่
เออ มันใกล้ มันใกล้แน่ ก็พอได้ถ่ายน้องหนิงดำไฮ่ดำนานั่นแหละพี่น้อง ให้ FC เบิ่งเนาะ นี่นะ ปลูกผักหยังน้องหนิงในสวน
ปลูกผักบัว
ผักบัว ผักหอม
แม่น มันอยากตายไปแล้ว
เจ้าบ่หดน้ำมันบ่จักมันอยากตาย
หด
หด
อายุมันหลายแล้ว
อายุมัน มันเริ่มเฒ่าแล้วติ เริ่มเฒ่านับมื้อนับวันขึ้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดน้องหนิงก็บ่ย้านเฒ่าบ่เจ้าก็ได้
ก็ย้านอยู่ เฒ่าเฮ็ดได้เนาะ นี่มันเฒ่า
โอ้โห ย้านหวา ຍັງຢາກເປັນຜູ້ນ້ອຍຄືເກົ່າ. ອາຍຸຫຼາຍແລ້ວເນາະ ມັນກໍຕາມອາຍຸໄຂໃນຄົນເຮົາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີ່ມເຖົ້າແລ້ວ ຂະໜາດຕູ້ວີຍັງເລີ່ມເຖົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກີດເຖິງຫຼາຍກໍເຖົ້າແລ້ວເນາະ <laughs> ຊິໃຫ້ຊ່ຳເກົ່າຕະຫຼອດເນາະ.
ໄປ ເຮົາກໍຄຸຍກັບນ້ອງນິງກໍດົນພໍສົມຄວນແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍມາໂອ້ມາລົມກັບນ້ອງນິງ ມາຖາມຂ່າວນ້ອງນິງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຢູ່ດີມີແຮງຄືເກົ່າແລ້ວເນາະນ້ອງນິງ.
ໂດຍ.
ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງເພິ່ນ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ທາງເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາກໍດົນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍມີສັ້ນໆແຄ່ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີນ້ອງ ໂດຍ.
ສະບາຍດີ.
ໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວມັນເອ
ເຈ້ເອ
ຍິງຕານ້ອງຊຶ່ງແນ່ ຈຸບນ້ອງຢືນຈຸບເຈືອແນ່.
ເດັກນ້ອຍ
ຄ້າຍກັບນ້ອງນິງເຊີຍ
ໃສ່ເລດແທ້ນະ ຕານ້ອງ
ຊ່ອງແດດແທ້. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກຂອງບ່າວພອນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
3 ເດືອນບໍ່ 4 ເດືອນນະ
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາໂອ້ລົມກັບນ້ອງນິງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນທາງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຄືເກົ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມີໂອກາດເຂົ້າມາຫາຖາມຂ່າວຖາມໄຖ່ນ້ອງນິງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍໄດ້ມາຖ່າຍວິຖີຊີວິດຂອງນ້ອງນິງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກໍແບບວ່າຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ລ້ຽງລູກລ້ຽງຫຼານເພິ່ນຄືເກົ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງບ່າວບອຍເຂົ້າມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ກໍດົນໆຈະໄດ້ເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມກັນເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍທາງບ່າວບອຍກໍບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍມາຫາທາງນ້ອງນິງ ແລ້ວກໍມາຢ້ຽມຫຼານ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເພິ່ນມີຄົນຊິສ້າງບ້ານໃຫ້ອ້າຍພີ່ຊາຍຂອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເລີຍເຂົ້າມາຖ່າຍອັບເດດ ແລ້ວກໍມາຢ້ຽມມາຢາມເນາະ ທາງນ້ອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວບອຍກໍຊິຂໍຈົບຄລິບລົງເນາະ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຮັບຊົມເນາະ. ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນເນາະ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງບ່າວບອຍ Channel ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວບອຍ Channel ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນປ້າໆລຸງໆອາໆທີ່ເຂົ້າມາດູມາຊົມເນາະ ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ກາບຄຳວ່າສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂດຍ.